สวัสดีครับท่านสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้
เป็นไงบ้างเช้านี้
ครับวันนี้ก็ ออกมาขายของครับเสร็จจากงานแรกขนุนครับวันนี้ก็ออกมาขายของครับ หารายได้พิเศษครับวันนี้
ครับ โอ
ทะเลกำลังลงไก่ครับเราเนี่ย
โอ้โห วันนี้จัดเยอะเลยนะครับท่านวันนี้นะ
ครับ ครับนานๆทีครับผม
อืม เป็นไงมั่งไร่ขนุนของเรา
ไร่ขนุนก็กำลังไปนะครับวางระบบน้ำเรียบร้อยแล้วครับผม
ครับ ครับบอกลูกค้ารอสักพักนะท่านนะพอดีจังหวะลงน้ำมันพอดี
ครับลูกค้ารอสักครั้งนะ น้ำมันลงไก่ครับนี่
ลูกค้าเราก็มารอโอ้โห
ครับผม
ทอดเยอะขนาดนี้เลยท่าน
ครับผม
โอ้จัดหนักขนาดนี้
ครับ
เพราะว่าหยุดนานเนาะไป
ครับนาน
ไล่ขนุนมา
อะไรกันนี้มานานครับ
มาทีก็ลูกค้าไม่ได้กินนานใช่ไหมท่าน
ครับผม
วันนี้ต้องจัดหนักหน่อย
ครับวันนี้ วันอาทิตย์ด้วยครับวันนี้
ครับ
อาจจะ
สูตรของท่านนี่คือไม่ต้องห่วงครับ
ครับครับ ครับ
คุณภาพนี้ไม่ต้องห่วงนี่ดูสินค้า ดูไก่นะครับ เหลืองสวยกรอบทุกชิ้นครับนี่
ครับ ครับ
โอ้ย ราคาไม่แพงครับ35 40
ข้าวโพดใช่ไหมครับผม ครับเอาข้าวเหนียวมาครับ ข้าวเหนียว4ห่อก็35 กับ 20เป็น55
สุดยอดจริงๆครับ
บาทครับผม
ถือว่า คุณภาพ
นี่ครับเรามีข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวก็ไม่แพงครับห่อละ5 บาทครับผม ครับผมโอนเรียบร้อยใช่ไหมครับขอบคุณมากครับ
มาครับ ซอยวัดนครนะครับซอยวัดนคร ถนนสาย 4เข้ามาประมาณ300 เมตรครับนี่มาเจอร้านไก่ รับรองว่าคุณภาพอาหารนี่คือ
ขอบคุณมากครับผม
ครับผมท่านโอ้โห
นี่แหละครับ
บรรยายหน่อยที่ท่านมันเป็นยังไงบ้างนะตัวเนี้ย
ครับ อันนี้
มีตั้งแต่ราคาเท่าไหร่มั้งครับ
มีตั้งแต่30นะครับอันนี้ครับนี่ครับ
โอ้โหชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้30เลยเหรอ
ครับ ครับอันนี้ก็ 35เข้ามาหน่อยหนึ่งครับผม
โอ้โห โอ้โหที่อื่นมันไม่ใช่นะท่าน
ถ้าอย่างนี้ก็40ครับอย่างนี้
เนี่ย 40โอ้โหให้อย่างนี้เลยอ่ะท่าน
โอ้โห นี่ครับ
โอ้โหให้กันขนาดนี้เลยเหรอ
น้ำมันครับนี่ครับ 40ครับของเราขายไม่แพงครับ
ถ้าเป็นที่อื่นไม่ได้นะอย่างน้อยๆต้อง 60 70 นะครับท่าน
ครับวันนี้ครับนี่ครับ หนังไก่เราก็ถ้วยละ20 บาทครับ
หนังไก่เนี่ยครับ
ครับ
ถ้วยใหญ่อย่างนี้20 บาท
ก็ ธรรมดาเขาก็ขาย25กันหมดแล้วครับพอเราอาศัยน้ำมันแล้วได้น้ำมันไก่แล้วครับผม
โอ้โห ดูขอชมหน่อยครับท่านเมื่อกี้เห็นลงน้ำมันแล้ว
อ๋อนี่ครับ นี่ครับนี่ครับน้ำมันเราใหม่นะครับ
ถือว่า น้ำมันใหม่ครับ
ดูสีก็ไม่มีดำนะครับผม
ครับนี่แหละครับคือคุณภาพจริงๆยอมรับว่าคุณภาพมาก
ครับเราไม่ดำครับ ครับผม ครับผมเราต้องน้ำมันใหม่จริงๆครับผมเราจะไม่เอาเปรียบลูกค้านะครับผม
ครับ ครับเพื่อสุขภาพลูกค้าด้วยใช่ไหมท่าน
ลูกค้าเราหัวใจสำคัญ ครับผม เราต้องดูแลลูกค้าเราด้วยครับไม่ใช่ว่าเราจะขายอย่างเดียวนะครับผมเราต้องดูแลลูกค้าเรา
ครับ โอ้ครับครับ
ว่าลูกค้าเราต้องได้รับสิ่งที่ดีจากที่เราไปแล้ว
เราต้องซื่อสัตย์ใช่ไหมท่าน
ครับเราซื้อแต่ราคาก็ไม่แพงครับจับต้องได้ครับไม่ใช่ว่าเวอร์เกินไปครับน้ำมันเราก็ใช้น้ำมันใหม่ครับผม
โอ้โห ดีครับท่านดีครับ
ครับลูกค้าไม่ผิดหวังครับ นี่ยังเช้ายัง6 โมงยังไม่ถึง7 โมงครับรอ7 โมงก่อนครับจะอย่างนี้จะไม่มีอย่างนี้
ก็ เนี่ย ต้องรีบทอดเยอะๆใช่ไหมท่าน
โอ้ย
ทอดไว้เยอะๆเดี๋ยวไม่ทันนะ
ครับแล้วต้องรอหน่อยครับ
เพราะว่าหยุดไปนานลูกค้าก็ท่านต้องเตรียมให้มันเยอะๆหน่อยนะท่านนะ
ครับ ครับ เตรียมตัวก่อนครับผม
โอเคครับ
ครับผม
ใครว่างก็มาครับ
ครับ
ซอยวัดนครใช่ไหมครับท่าน
ครับกระทุ่มล้ม11ครับ
กระทุ่มล้ม11นะครับ
พุทธมณฑลสาย4ครับ
เข้ามาประมาณ300 เมตรถูกไหมครับ
ครับสาวแล้วครับอยู่ขวามือครับเห็นเลยครับติดกับเซเว่นครับที่นี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านสวัสดีครับโอ้โหนี่แหละครับมาครับมาครับใครว่างก็มานะครับครับผม